น้องฟินขายิ้มหวานให้คุณแม่หน่อยค่ะสู้ตายหน่อยนี่สู้ตาย ฟิน น้องฟิน สู้ตาย โอเคสู้ตาย เก่งจังเลย ช่วยคุณพ่อล้างรถ วันนี้วันแม่ น้องฟินเป็นเด็กดีมากๆเลย จิกเท้าจิกเท้ากลัวเลื่อน น้องฟินต้องมาไซต์งานเดียวกับคุณพ่อเหรอคะลูก เก่งมากๆเลยอะ เป็นเด็กที่เชื่อฟังพ่อแม่ดีมากเลย ไม่ดื้อเลยแต่ยังไม่นอน